สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่องสืบลับฉบับ KamonohashiRon ตอนที่ 9 ค่ะก็สำหรับตอนที่แล้วเรื่องราวก็คือแบบ ช็อก ไปเลยกับการตายของอาจารย์กริซลี่เนาะ คือแบบมันเป็นอะไรที่มันไม่คาดคิดอะเพราะเราคิดว่าเขาจะแบบมีบทบาทในอนาคตอีกอะด้วยความที่แบบเขาก็เป็นอาจารย์จากบลูด้วยแล้วด้วยแบบ ไม่รู้อาจจะด้วยภาพลักษณ์สไตล์ character เขามันดูแบบดูไม่น่าจะแบบอยู่ๆมาตายอย่างนี้อ่ะ แล้วอย่างที่รอนก็พูดไว้เนี่ยตอนที่แล้วเนาะว่าแบบคนที่แบบมันฆ่าอาจารย์กริซลี่ได้ที่เป็นอาจารย์ระดับนี้ของบลูอ่ะแสดงว่าแบบอีคนร้ายมันต้องแบบไม่ธรรมดา มากๆซึ่งไม่ธรรมดาในที่นี้ก็ไม่แน่ใจว่าหมายถึงแบบ ความสามารถหรือนิสัย <laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ คือเหมือน รอนเขาก็เริ่มเขาก็แบบคิดได้แล้วนะจากการที่แบบตอนท้ายคุณไอดอลฮิเมะเนี่ยเขาก็ มาพูดเรื่องไฟฉายเนาะแบบเหมือนกับว่ามีคนไปขอไฟฉายจากคุณอุนโนะที่เป็นเชฟเนี่ย3คน มันก็ทำให้เหมือนแบบ เหมือนรอนเขาจะได้ไอเดียคิดอะไรบางอย่างเลยเนาะ คือเอาจริงเราไปกลับมาดูแล้วต่างจำไม่ได้นะว่าเหตุการณ์เมื่อ10ปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็คือมีนักท่องเที่ยว6คนกับพ่อของคุณจูมอนจิเนี่ยตายเนาะโดยที่แบบสุดท้ายแล้วคดีไม่คืบแบบหาคนร้ายไม่ได้ น่าจะประมาณนั้นเนาะ คือเราก็เลยคิดว่าถ้าสมมติคนร้ายคือคุณจูมอนจิเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะแบบแค้น นักสืบแค้นโรงเรียนบลูแค้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าว่าแบบ คือพ่อเขาก็ตายด้วยอะไรเงี้ยแบบว่าแบบหาคนร้ายไม่ได้เงี้ย เพราะเราจะมองว่าจะเกี่ยวกับเหตุการณ์ของรอนที่แบบ ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนบลูก็ไม่ใช่เพราะของรอนมันคือ5ปีที่แล้วเนาะแต่ของเหตุการณ์ที่เกาะเนี่ยมัน10ปีที่แล้วอ่ะ หรือว่ามันจะมีใครที่อยู่เบื้องหลังอีกแต่ ก็ไม่รู้คนที่เชิญโตโต้มามันคือคุณจูมันจิไง คนเชิญโตโต้กับอาจารย์คริสลี่อ่ะ แล้วก็อีคนผมแหว่งอ่ะเราก็เหมือนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาเลยไหม ก็ไม่รู้ว่าจะมีแบบอะไรหรือเปล่า ก็หวังว่าจะได้คำตอบในตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วการตายของอาจารย์คริสลี่เนี่ยมันจะ ส่งผลอะไรกับรอนไหมนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's do it
へ届いた一通の招待状。それに誘われるままに俺とロン。
天文台目の犠牲者は女性天体
เป็นช่างภาพ
密室となった天体ドームにて射殺。
แล้วทำไมถึงต้องฆ่า
2人目の犠牲者は用心棒として館長に
เหมือนจงใจเรียกมาฆ่าด้วยเหรอ
ブルー教官ジョン・グリズリー氏、天文台の屋上にて
คือแม้แต่อาจารย์คริสลีย์ก็คือถูกเชิญมาเพื่อถูกฆ่า
落下。終わらない殺人の連鎖。犯人緊急でお集まりいただきありがとうございます。一刻も早くどうかご理解とご協力をお願いします。逮捕ですって。はい、犯人はこの中にいます。
มันก็ต้องอยู่ในนี้นั่นแหละ จะเป็นคนอื่นเหรอ
じゃあ本当に。
のか。ええ、もちろんです。ではまず先ほどさんが屋上で撃たれた時、僕とロンはすぐに落下した彼のもとへ駆けつけます。声が屋上から聞こえた直後に落下する彼を窓の外に見たからです。逆に言えば
คือแล้วมันก็บังเอิญหรืออะไรร่วงมาตรงแบบ
落下するグリズリーさんを目撃していなければ、まず
หน้าต่างห้องรอนพอดี
音がですが、真っ先に外のグリズリーさんのところに駆けつけ、
เออ
しかもその人は傘もささずにやってきた。屋上でグリズリーさんとしたためです。その犯人こそが十文字さん、あなたです。館長が
เออ
おいおいだな、参った。早とちりですよ、一色さん。
มันก็
気が
หลายชั่วโมงแล้วมันก็ไม่น่าจะโดนสรุป
聞こえたと勘違いしたんです。さんの殺害はどう説明するんです。私は彼女が殺された時、あなたと
เออ
もう解けています。
มันก็มันห้องปิดตายอ่ะ
十文字さんは干渉一人きりだった小野寺さんを襲い、睡眠薬で眠らせた。破壊しておいたドームへ運ぶ。同じく睡眠薬で眠っていた。マスターキーはこの時ロンのポケットに入れたのでしょう。着剤を塗って2人を閉じ込めたのです。
鍵はどうやってかけたの？扉を破って入った時、鍵はかかっていたのよ。
ロンより軽い睡眠薬で眠らされていた小野寺さんはかったでしょう。
คืออย่างน้อยมันต้องโดนยิงตอนนี้เนี่ยแหละ
ですが破壊
อ่ะ
つきません。
คืออย่างน้อยมันต้องโดนยิงตอนที่แบบเปิดโดมอ่ะ
小野寺さんはどうするでしょう。
โอโนเดระเป็นคนแล้วโอโนเดระก็ต้องเป็นคนเปิดอ่ะว่ะ
室内灯のスイッチの横の扉に気づき、外に
เพราะเสียงปืนมันดังหลังจากโดมเปิดอ่ะ
固定されており開きません。この時鍵がかかっていると思い込みかけてしまったのです。
そんなこと。
ลึกซึ้ง
恐ろしそう。
เพราะเราก็ต้องนึกว่ามันล็อกอยู่อ่ะ
密室のトリックは分かった。だが起きたのは殺人。彼女を撃ったというのだ。
โอ๊ยดีไปดูคนนั้นบ้างไหมเนี่ย
犯人行動を見越してもう一つのトリックを仕掛けていたのです。
ก็เขาก็วางแบบจัดสถานที่เพื่อให้มัน เป็นไปตามนั้น
釣り糸にありました。釣り糸。犯人はこの上部にもう片方を換気口の中に忍ばせて固定した。さて、明かりもつかず扉も開かないとなると、それは暗闇の中、室内灯のスイッチ以外に唯一です。天井が開けば星明かりが部屋を照らし、叫べば彼女は希望を胸にスイッチを入れた。開閉と連動して望遠鏡は登録してあった星を観測するために、望遠鏡上部に付けられた釣り糸は引っ張られ、引き、銃弾は小野寺。
อืม เออ
グリズリーさんが手に入れた釣り糸はさらにものでしょう。
ですが銃はカモノハシさんの横に置い
โอ้ยก็มึงก็เอาไปวางกันไม่ไงหอยดิ
ロンの横にあった銃はロビーに飾ってあったモデルガンです。
เออ
気を取られている最中にあなたが換気口から回収し、
待ってくださいよ。100歩譲って殺害方法がそうだったです。私だという根拠はどこにあるんです。
質問があるのはあなたは扉の鍵を壊してドームの中に入る前から懐中電室内灯がつかないことなぜ知っていたんです。室内灯を割りトリックを仕掛けた。
อืม
誰だ。そこまで見抜かれているのなら、この賭けは私の負けだが後悔はしていない。小野寺は死ぬべき。
が何をしたんだ。
あの女は10年前にここで起きた。
แล้วทำไมถึงให้รู้ไม่ได้ ตัวเองทำอะไรวะ
天才カメラマンっていうのは隠れ蓑で、私に近づいてきたのも10年前の事件を調べるためだとすぐに。紹介でも彼女はそっと抜け出し、私の部屋を漁っていたよ。
なかったのは君に隠すべき何かがあった。
เราฆ่าอาจารย์ทำไมเพราะอาจารย์เขารู้ เออ
そうさ、10年前に起きた事件で使われた銃だ。
แล้วทำไมต้องปกปิด
なんだ。
เหตุการณ์เมื่อ10 ปีก่อน
あの日、当時の館長だった父は
พ่อเป็นคนฆ่า
後に銃で自殺したんだ。最初に現場に到着し、家族が犯した罪、
แล้วไม่อยากให้คนรู้
恥をかきしたかった。
เออ แล้วก็มาทำแบบเดียวกับพ่อตัวเอง
私はただ残りの人生を平穏に暮らしたかっただけだ。
โดยการฆ่าคนเนี่ยนะมันสงบสุขตรงไหน
ほじくり返そうとするか。グリズリーも同類のバカだ。解決だったのに
ยังไง
余計な捜査などせず、私の平和を乱す。
ไม่อยากได้เว้ย
何言って。
อะไรวะตัวเองเป็นคนทำ
己の死をもって死者を弔え。
ถ้าตัวเองเป็นคนทำแท้ๆจะมาป้ายความผิดคนอื่นแม่ง
ダメだ、やめろ。僕何を。
การสะกดจิต มันคลายหรือเปล่า
あんたには殺されないよ、Kamonohashiさん。自分の肩は。
เออ
なんだ、まずい。
ตบเอาออกมา
もう手遅れだ。おい、
เออทำไมต้องเออ
他の誰でもなく
ทำไมต้องใส่ร้ายรอนด้วยแถมฆ่าจางคิสลี่
僕を罠にはめた理由はある。僕がここに来ることも
เออ
あんたが平の上さ。どういう意味だ。
ใครวะ
あの人とは誰だ。
が明ける。
แสดงว่าเขาเป็น
死ぬな十文字。
เขา ใครวะ เป็นคนที่ทำให้แบบรอนถูกเข้าใจผิดเมื่อ5 ปีที่แล้วด้วยไหม
瞳孔が開いてる。ダメだ。残念だけど銃は生存狩りじゃ。
ถูกจ้างมาอีกทีเหรอ
はい、ではお待ちしております。地元の警
遅いってのよ。
ほっとしました。
涙が止まりそう。
初めから警察。僕の黒蜜好きを利用し、トトを通して流星鑑賞会に
อืม
僕が殺人を犯したかのように演出して罠にはめた。
แต่มันก็เหมือนมีคนจ้างมาอีกที อ๋อ
君以外の者の指示ならそれは誰なんだ。
เออ คือเหมือน เป็นคนสั่งให้จัดงานปาร์ตี้นี้ขึ้นมาหรือเปล่า
最後の言葉が夜が明けるってのは気が利いてたけどね。ほら、その夜明けだ。
ロン、地元の警察が来てくれた。
すいません。あ。
織姫さんの調書は以上。
อะไรอะ ทำหน้าแปลก
一色さん。
はい。
お仕事している一色さんは
ๆเดี๋ยว
キラキラの
一等星。
水星ダッシュ。
เออ fan service
遺体を回収した警察たちも準備ができ次第帰れるからな。無念だよ。
になるなんて。ああ、僕のことを理解してくれたかもしれない。
แสดงว่าการฆ่าอาจารย์คริสลี่นี่เหมือนเป็น
トト、覚えてるかい？この
สถานการณ์พาไป
行為をやめると言ったの。あれは撤回するよ。
เพราะไม่ยอมแบบ
今
ไม่ยอมบอกแบบมาเปลี่ยนใจเรื่องรอนเป็นคนร้าย
事件とそっくりなのは偶然じゃなかったんだ。年前のあの殺人事件でも同じように、僕は殺害現場で殺人容疑をかけられた。そうだったな。使ったんだ。朝日を浴びる小野寺君の殺害現場だ。
あ、このマークはロンの首にある。
ずっと暗かったし、絨毯が黒いせいで気づかなかったが、彼女が殺され
なんだって。
ใครทำอ่ะ จะเป็นอิจูบอนจิเหรอ
もっと早く気づくべきだった。の生い立ちを客観的に見れば、血の実習事件は唐突で異質だ。僕に容疑がかけられたのは
คนที่อยู่เบื้องหลัง
後にも先にもあの事件だけだし、詰めて殺そうとするようになったのはあの事件の後から。何よりたもの。
อืม
つまり僕は血の実習事件でも
って一体誰が。あ、十文字があの人って言ってた。
ไม่ใครอ่ะเป็นคน
を推理に始めた僕の人生から5 年も探偵を奪ったんだ。しご丁寧に5年前の再現のような殺人事件まで用意して、はるかに上等な頭脳の持ち主だと告げるかのように、僕の探偵、ふざけてる。人生最大の屈辱だ。僕はそいつを許さない。
เกลียดรอน อิจฉารอนที่เก่งเหรอ
この船には
ฮะ ร่วมมือกับตำรวจ เฮ้ย
命拾いしましたよ。あなたと間抜けな刑事のおかげでね。でもまさかこんな方法で自殺を偽装できるとは。これのおかげありませんでした。
なかなかの役者だったよ。
เดี๋ยวจะ
一課を代表して。
ฮะ
もったいないお言葉は無事に殺人をやり遂げ、第二
จะตายหลังจากนี้หรือเปล่า
小寺の存在に困っていた私に声をかけてくれたあなた方のおかげですよ。犯罪史の頂点に立つ伝説の M 家が実際に存在し、
ตระกูลอาชญากร
全ての犯罪はM 家に通ずると謳われ、直接手を入りする史上最高の犯罪一族。
思ったよりわし。ところでカモノハシロンはどうだったね。
แล้วอะไรเนี่ย แฝงตัวเป็นตำรวจ
ちゃんと観察してき私が犯人だと分かると豹変しました。あの目は本物の殺意を宿していなければ殺されていたです。
ตลก คือมึงคิดว่านักสืบจะฆ่าคนมากกว่าอาชญากรเหรอวะ ตลกมากมึงคิดว่าแบบโอ้นักสืบจะฆ่ามึงแต่มึงเชื่อใจอาชญากร
兄さん、済んだよ。
เออ
か。
KamonohashiRon は犯人を殺そうとした。俺、KamonohashiRon を初めて見た。
どう思った？
天敵だった探偵の六世と聞いてもピンとこなかった。
เออ
の旧姓でもあるからな。
เออ เป็นทายาทวอลเดอมอร์ด้วยเหรอ
俺の
คือสัญลักษณ์นี่คือแบบว่าทายาทรุ่นที่หกรุ่นที่เก้าอะไรวะเนี่ย
同じように見て青ざめ
いずれ気に入るさ。自分に流れる我々サイドの血を。地上の探偵シャーロック・ホームズと犯罪王
เออ เออ
両方の血を持つあの男は。
ごめんとか急にフラフープしだすな。落ち込んだの一瞬だったな。よく考えたら自分に謎ができたというの。
นี่ดูถูกเลือกใช่ไหม
<laughs> 一番大事なことを聞き忘れてた。え？君はやるかい？
そりゃ俺がいない人犯にされちゃうからな。
แล้วอะไรวะแล้วพอเลือดอาชญากรที่มีอยู่ในตัวมันทำให้แบบ
急じゃシェフの雲野さんが使わない黒蜜をくれたんだ。
<laughs> มันทำให้เป็นเหมือนแบบเป็นอาการสะกดจิตขึ้นมาได้ด้วยเหรอวะ
見つけてもらった返しでやるよ。
มอริอาตี้ไม่ได้เป็น พ่อมดด้วย
じゃあ雨宮君に。
急にしか見えない。
考えていいかな。
ตอนนี้ก็คือ <laughs> จะเซอร์ไพรส์ไปไหนเนี่ยตอนท้ายนี่แบบ ช็อกสุดแล้วนะ คือแบบ คือเอาเรื่องคดีก่อนโอเคก็เป็นอย่างที่คิดเนาะว่าคือจูมอนจิแต่ก็คือแสดงว่าการฆ่าอาจารย์กิสลี่นี่คือไม่ได้อยู่ในแผนการแต่แรกแต่เพราะอาจารย์กิสลี่เขาแบบรู้ตัวคนร้ายเขาแบบ จากตอนแรกที่เขา ตัดสินใจว่ารอนเป็นคนร้ายเนาะอีจูมอนจิก็คงแบบโอเคเป็นไปตามแผนแล้วอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นอาจารย์กิสลี่เขาแบบอ่ะโอเคเชื่อแล้วว่ารอนไม่ใช่คนร้ายแล้วเขาก็อาจจะเริ่มแบบ รู้หรือระแคะระคายแล้วว่าใครเป็นคนร้าย จูมันจิก็เลยฆ่าอาจารย์กิสลี่ก็คือเป็นการฆ่าด้วยแบบ สุดวิสัยแบบเหตุการณ์ซึ่งหน้าคือไม่ได้อยู่ในแผนการแต่คือแบบ คือต่อให้แบบโอโนเดระขุดคุยจนรู้ว่าความจริงของเหตุการณ์เมื่อ10 ปีก่อนคืออะไรอะแต่ ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนทำเพราะว่าคือเข้าใจว่าแบบโอเคอาจจะอยากปกป้องครอบครัวปกป้องศักดิ์ศรีของพ่อหรืออะไรก็แล้วแต่ ในเมื่อพ่อตัวเองเป็นคนทำอ่ะมันก็ต้องยอมรับปะวะ อยู่ๆจะดันมาเป็นฆาตกรเหมือนพ่อซะงั้นตลกจริง เป็นเจ้าของหอดูดาวดีๆไม่ชอบ แต่คือชอบอันแผนการที่แบบว่าให้โอโนเดระแบบ คลำมาที่ประตูแล้วแบบมาล็อกประตูเองอันนี้ก็คือแบบ โอ้คือแบบไม่ได้คิดมาถึงนี้เพราะคิดว่าอย่างน้อยโอเคแบบสวิตช์ไฟไม่เปิดอย่างน้อยก็แบบน่าจะคลำไปหาตรงไฟตรงที่เปิดโดมตรงนั้นเลยไม่ได้คิดว่าแบบจะมาคลำที่ประตูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบให้เป็นคนหมุนล็อกเองเงี้ยโอ้อันนี้ก็แบบ ถือว่าล้ำแต่ก็มันก็เป็นพฤติกรรมที่ make sense เนาะเพราะด้วยความที่แบบเราเองก็ไม่ได้แบบเป็นเจ้าของสถานที่แบบมืดด้วยอย่างเงี้ยแล้วพอเราเปิดไม่ออกเราก็นึกว่าแบบ ประตูมันล็อกอยู่เราก็แบบ โดยสัญชาตญาณเราก็ต้องหมุนเนาะ เราก็ต้องหมุนไปสักทางนึงเพื่อมันจะเปิดเงี้ย แล้วคืออย่างที่บอกอีจูมันจินี่ก็ตลกนะคือแบบคือตัวเองร่วมมือได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มอาชญากรแต่ แบบโอ้แบบโอ้ KamonohashiRon แบบสายตาอาฆาตมาลายจะฆ่าผม What the fuck? แล้วคือมึงไม่คิดว่าแบบกลุ่มอาชญากรนี่จะฆ่ามึงเลยใช่ไหม คือนั่นเขานักสืบนะเป็นนักสืบที่แบบตัวแกเองก็ไม่ได้รู้จักบักจีมาก่อนว่าเขาแบบมีพฤติกรรมฆ่าคนอะไรแบบนั้นก็คือสรุปคือสัญลักษณ์คือเหมือนบ่งบอกว่า รอนคือทายาทรุ่นที่6นะถ้าเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหมายถึงทายาทอีกพวกนี้คือเป็นพวกของฝั่งโมริอาตี้เนาะเพราะเป็นกลุ่มอาชญากรแก๊งเอ็มนะ กลุ่มเอ็มก็คือเป็นทายาทรุ่นที่6ของโมริอาตี้และเป็นทายาทรุ่นที่9ของเชอร์ล็อกโฮม <laughs> นี่ช็อกมากอันนี้ดูถูกเลยใช่ไหมไม่ได้ดูเรื่องโมริอาตี้อยู่ใช่ไหม แล้วคือแบบต้นตระกูลนี่คือใครคือตัววิลเลียมเองกับเชอร์ล็อก นะ <laughs> no แบบนั้นเขาคงไม่น่าจะมีลูกได้นะคะ แต่คือโอเคมันก็คงไม่ใช่ตัววิลเลียมกับตัวแบบเชอร์ล็อกโดยตรงหรอก แล้วคือแบบเป็นทายาทที่แบบลูกสาวลูกชายแต่งงานกัน <sighs> แล้วมันเป็นตั้งแต่รุ่นไหนก่อนที่แบบเป็นทายาทของฝั่งโฮมกับฝั่งมอริอาตี้มาได้กันเนี่ย <laughs> แล้วคือไอ้พวกกลุ่มเอ็มนี่คือไม่ใช่ลูกครึ่งใช่ไหมก็คือแบบก็คือเป็นทายาทแบบฝั่งมอริอาตี้ แบบโดยแบบ 100% เลยอย่างนี้แต่รอนเนี่ยคือแบบ เป็นก็แต่คือ <laughs> มันเริ่มแต่คือพ่อแม่รอนเหรอ คือแบบหรือว่าแบบรุ่นไหนสักรุ่นหนึ่งเพราะว่ารุ่น6ฝั่งมอริอาตี้และรุ่น9ของฝั่งโฮมเลยนะ แล้วคือเราไม่แน่ใจว่า ใครที่มาจากแบบมอริอาตี้แล้วใครมาจากโฮมคือแบบพ่อแม่รอนเหรอหรือว่าแบบ ใครคนไหนสักรุ่นหนึ่งในแบบมอริอาตี้แล้วแบบ ก็แบบปู่ย่าตายายทวดเทิดอะไรอย่างนี้จนกระทั่งมาถึงรอน เห็นแต่ว่าทางไอ้ฝั่งกลุ่มเอ็มเนี่ยคือเขาก็แบบ มอริอาตี้แบบ pure ๆมาเลยอะไรอย่างนี้ แต่ของรอนนี่ก็อาจจะแบบมอริอาตี้แล้วโฮมก็แบบมีสักรุ่นนึงที่แต่งงานกันแล้วมันก็แบบมีลูกหลาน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 จน มาจบที่รอน <laughs> แล้วอยู่ๆไอ้อาการนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอ่ะคือแบบคือถูกปลุกอ่ะ คือโอเคไอ้เหตุการณ์5 ปีที่แล้วอ่ะน่าจะเป็นฝีมืออีกกลุ่มเอ็มเนี่ยแหละ แล้วก็แต่คือยังไงอ่ะคือทำให้รอนมีอาการนี้ได้ไงคือแบบไปกระตุ้น DNA ฝั่งมอริอาตี้ที่อยู่ในตัวรอนเหรอ <laughs> อะไรวะ แต่คือเวลารอนสั่งให้ฆ่าคนมันก็สั่งแต่คนร้ายอยู่ดีหรือแต่ก็ คือเราไม่แน่ใจว่าในนิยายจริงๆมอริอาตี้เขาเป็นยังไงแต่ถ้าสมมติแบบ อ้างอิงจากอนิเมะแม่เรื่องมอริอาตี้อ่ะคือมอริอาตี้เขาคือพวกวิลเลียมอ่ะเขาก็ฆ่าเฉพาะคนเลว เขาฆ่าคนก็จริงแต่เขาก็ฆ่าเฉพาะคนเลวเหมือนกัน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันก็คงไม่แปลกถ้าไออาการสะกดจิตของรอนเนี่ยมันสั่งเฉพาะคนร้ายให้ไปตาย พอนึกขึ้นได้มันก็ อันนี้ถ้าเป็นในเรื่องนั้นวิลเลียมเขาก็ฆ่าแต่คนเลวเหมือนกัน คือว่าหรือว่านี่จะเป็นเหตุผลที่ใน OP มันมี ซีนที่มันเหมือนแบบเป็นคดีในรถไฟ <laughs> อุ๊ย ก็แต่ก็ดูเหมือนรอนเขาจะไม่ได้รู้เรื่องราวของแบบ บรรพบุรุษตัวเองเนาะเพราะเหมือนเขาก็เป็นนักสืบพ่อแม่เขาทำงานอะไรรอน อันนี้ก็ไม่รู้ แล้ว แต่คือแล้วเขาใช้อะไรทำที่คอรอนมันถึงกลายเป็นแผลเป็นคือใช้ไฟลนเหรอ ไม่ใช่แบบทำแบบลักษณะกันเดียวกับรอยสักใช่ไหม แล้ว เพราะรอยบอกว่ารอยนี้มันก็เกิดขึ้นแบบตอนนั้น5 ปีที่แล้วแสดงว่าอีกลุ่มเอ็มเนี่ยก็แอบมาทำตอนรอยไม่ได้สติอย่างงี้เหรอ มันทำเร็วขนาดนั้นเลยวะ <laughs> แล้วคือไงคือเขาก็แบบในฐานะที่รอนเองก็แบบมีเชื้อสายแบบ ของทางฝั่งหมอเรียตี้เขาก็เลยแบบ ยังไงคืออยากให้มาแบบสืบทอดมรดกเหรอคืออยากให้แบบมาเป็นอาชญากรเต็มตัว แทนที่จะเป็นนักสืบงี้ โอ้คือโอ้ <laughs> อันนี้ twist ที่สุดตั้งแต่ดูมาแล้ว คือถ้าตอนที่แล้วเรียกว่าช็อกที่สุดเท่าที่ดูมาตอนนี้คือแบบช็อกหนักกว่าเดิม ตอนนี้ช็อกหนักกว่าเดิมเพราะข้อมูลตอนสุดท้ายนี่แหละ โอเค ตอนหน้า ไม่รู้ มันจะต้องมีเรื่องของกลุ่ม M ต่อไหมเนี่ย เหมือนงานนี้ ยากแล้ว <laughs> เราคนดูเนี่ยแหละยาก ค่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย